สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะนำบอนสีบ้านๆที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งซึ่งน่าสะสมน่าเลี้ยงน่าปลูกกันเลยนะคะ มาฝากสำหรับวันนี้ก็จะนำมารีวิวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่มีนะคะเผื่อชอบแล้วก็จะได้หามาเลี้ยงมาสะสมกันเยอะๆนะคะ เพราะคนชอบบอนสีต้องมีค่ะ บอนสีที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ ก็คือบอนสีทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะเขาก็มีหลายใบแล้วนะคะ ฟอร์มหลายใบ ก็เลยจะนำมารีวิวนะคะ ให้รู้จักกันวันนี้ค่ะ มาดูลักษณะใบกันนะคะ ลักษณะใบนะคะ ก็วางหูนะคะ วางหูกว้างนะคะ วางหูของเขาจะกว้าง ใบก็ลักษณะเห็นมือไหมคะ ใบก็ลักษณะบางนิดนึงนะคะ กระดูกค่ะ กระดูกสีขาวนะคะ พื้นใบสีเขียวค่ะ กระดูกนะคะ ก็จะเป็นขาวออกเขียวๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดนะคะ เม็ดเม็ดเม็ดเหมือนเราเอาสีมาป้ายเลย อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เขาจึงมีชื่อว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ป้ายจุดๆเม็ดเม็ดสีแดง มาดูข้างหลังใบค่ะ ข้างหลังใบก็จะออกเป็น เขียวๆขาวๆนะคะ กระดูกก็ยังเห็นเป็นสีขาวอยู่ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก้านใบเป็นสีเขียวค่ะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะ ก็ลองหามาเลี้ยงมาสะสมดูค่ะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็มีความ สวยงามนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ ส่วนใบเล็กนะคะ ใบที่เขายังเล็กอยู่ก็จะไม่มีจุดป้ายสีแดงนะคะ ไม่มีเม็ดสีแดงก็จะเห็นเป็นสีออกสีชมพูสีจางๆนะคะ ส่วนกระดูกก็จะเป็นสีออกขาวๆเขียวๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปพร้อมกับบอนสีทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ